สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำจะพูดถึงท่าออกกำลังกายอุทิตะตรีโกณาสนะ pose หรือ Triangle Pose นะคะ เริ่มแรกของการยืนเนี่ย ขาห่างกันความกว้างประมาณ 3 ช่วงไหล่ของเรานำจะทำขาด้านขวาก่อน เท้าขวาหันไปทางหัวเสื่อด้านขวา เท้าซ้ายปิดเท้ามา 45 องศานะคะ ส้นเท้า จมูกเท้าและอุ้งเท้าของเราเหยียบให้เต็มๆเสื่อทั้งสองด้านหายใจเข้าเรายืดตัวตึงๆยาวๆ กระดูกสันหลังเราให้เราคิดว่าเราจะตั้งตรงๆ สะโพกของเราเนี่ยหันมาทางด้านหน้า หายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกค่อยๆยืดลำตัวลงไป ยืดสีข้าง ความรู้สึกคืออยากจะยืดสีข้างด้านบนขึ้นไป แล้วมือไล่ลงไปเรื่อยๆ เพื่อไปจับนิ้วโป้งเท้าด้านล่างของฝั่งที่เราหันเท้า ตอนนี้นำใช้เท้าขวานะคะนำก็จะยืดตัวเพื่อเอามือขวาเนี่ยไปจับนิ้วโป้งฝั่งเท้าขวา อยู่ตรงนี้ประมาณ 3 หรือ 5 ลมหายใจ หายใจเข้า ยืดตัวขึ้น การยกตัวขึ้นเนี่ยให้ขึ้นด้วยลมหายใจเข้า การเอาตัวลงให้ลงด้วยลมหายใจออกนะคะ หลังจากนั้นเปลี่ยนข้างขา เท้าขวานำก็กลับมานะคะ เท้าซ้ายนำไปหัวเสื่อด้านซ้ายเหมือนเดิม หายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกค่อยๆลง คราวนี้ฝั่งขาซ้ายบ้าง ค่อยๆลงไปค่ะ ยืดลำตัวลงไป สามารถอยู่ตรงนี้ 3 หรือ 5 ลมหายใจนะคะ โดยที่มือที่ลงไปที่เท้าด้านล่างเนี่ยสามารถจับนิ้วโป้งเท้าแล้วดึงเขาขึ้นมาค่ะ ยืดตัวยาวๆ ตอนนี้แขนเรายืดตึงทั้งคู่เลยนะคะ หายใจเข้ากลับขึ้นมา ช้าๆ ยกตัวขึ้นด้วยลมหายใจเข้า ต่อไปเป็นปริวิตะ ตรีโกณาสนะนะคะ twist ค่ะ คือ twist ร่างกายของ triangle pose twist ค่ะ twist ของสามเหลี่ยม คราวนี้หันทางด้านขวา twist คือไม่เอาแขนด้านนี้ลง แต่จะบิดตัวเพื่อเอาแขนฝั่งตรงข้ามคือฝั่งนี้ลง หายใจเข้าให้ลึกเช่นเดียวกัน ตอนที่ลงคือลมหายใจออก พอนำบิดตัวไปเนี่ย บิดค่อยๆบิดยาวๆลงมา สะโพกขวาซ้ายของนำคือคว่ำละ option ตรงนี้ถ้าเราไม่ถึง เราสามารถวางมือไว้ด้านในตรงฝั่งนิ้วโป้งได้นะคะ แต่ถ้าเราถึงเราบิดตัวได้มากกว่านั้น มาบิดออกมาแล้ววางฝั่งนิ้วก้อยค่ะ เปิดมือขวาขึ้นไปแล้วบิดลำตัวขึ้น 4 3 2 1 หายใจเข้ากลับมาช้าๆ ยืดตัวกลับมาเปลี่ยนขานะคะ โยคะเนี่ยหลักการคือเป็นคู่ขวาแล้วก็ซ้าย หายใจเข้าให้ลึกเช่นเดียวกัน บิดลำตัวค่ะ บิดไปสะโพกเนี่ยหันไปนะคะ ทางเท้าฝั่งเท้าที่เราหันหน้าไป หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกเหมือนเดิม option คือวางฝั่งนิ้วโป้ง ถ้าได้ไหว ได้มากกว่านั้นไปค่ะวางทางฝั่งนิ้วก้อยแล้วบิดลำตัวขึ้นยืด ยืดตัวตึงๆยาวๆพยายามยืดเปิดแขนแล้วก็เปิดอกขึ้นไป 2 1 หายใจเข้ากลับมาค่ะช้าๆหายใจเข้าลึกออกยาว เห็นไหมคะท่าตรีโกณเนี่ยไม่ยากเลยทั้งตรีโกณทำ triangle ธรรมดาสามเหลี่ยมธรรมดากับ twist ของสามเหลี่ยมนะคะคือทำไมนี่คือเสน่ห์ของโยคะว่าเวลาเราฝึกท่าหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมีท่านั้นแหละแต่บิดลำตัวอีกนี่คือเสน่ห์เลยนะคะเป็นการออกกำลังกายอวัยวะภายในร่างกายค่ะนั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมนำถึงบอกเสมอว่าโยคะเนี่ยแข็งแรงมาจากร่างกายจากภายในออกมาสู่ภายนอกนะคะลองฝึกดูค่ะโยคะไม่ยากเลยอันนี้คือท่าสามเหลี่ยมนะคะบิดตัวธรรมดาแล้วก็บิด เพื่อสลับเปลี่ยนบิดข้างไป ทำให้กล้ามเนื้อสีข้างกล้ามเนื้อต้นขาของเราเนี่ยแข็งแรงเมื่อกี้นำลืมไปตอนเรายืดขาเนี่ยเราพยายามยืดขาให้ตึงที่สุดเลยนะคะทั้งลงธรรมดาหรือทั้งบิดลำตัวขาเนี่ยเป็นส่วนที่ต้องยืดตึงมากๆเลยลองดูนะคะเดี๋ยวนำจะพยายามทำคลิปที่เป็นท่าๆแล้วก็ในท่าอื่นๆอีกต่อๆไปค่อยๆทำมาเพื่อให้เราเนี่ยได้ศึกษากันว่าจริงๆแล้วเนี่ยโยคะเราสามารถฝึกได้อย่างไรบ้างค่ะ